เป็นข้อถกเถียงที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับความเร็วของรถนะคะและวันนี้เพียงวันเดียวถือได้ว่ามีความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีบอสอยู่วิทยาถึง3วงด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นคณะทำงานของอัยการทางคณะตรวจพิสูจน์หลักฐานและของสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะโดยดูเหมือนจะสรุปทิศทางของรายงานโดยระบุว่าเป็นความบกพร่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้ามาเกี่ยวข้องในการทำงานในเรื่องนี้และช่วงนี้คุณอุรชัยสอนแก้วเข้ามาประเมินสถานการณ์ค่ะคุณอุรชัยคะถ้าพุ่งเป้าไปที่ตำรวจจนถึงขนาดนี้ดูเหมือนจะ
ครับ
ถูกระบุว่า บกพร่องในหน้าที่ไม่ต่ำกว่า14นายแล้วนะคะ
ครับจริงๆเยอะนะฮะ เยอะมากนะครับ14 คนเนี่ยคือก่อนหน้านี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาเคย ส่งเรื่องส่งรายชื่อไปให้ทางปปช.ตรวจสอบแล้วนะครับ กรณีที่ส่งไปก็คือเรื่องของการทุจริตประพฤติมิชอบในคุณธรรมนะครับคือส่งไปตรวจสอบ 11 นายก่อนหน้านี้นะครับทีนี้ในกรณีที่ปปช.มีมติให้พิจารณาลงโทษทางวินัยทางตำรวจก็กลับมาสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็กลับมาพิจารณาลงโทษตามลำดับชั้นลำดับขั้นของความผิดนะครับแต่ละคนก็ไม่เท่ากันมีกักขังภาคทันว่ากล่าวตักเตือนในกรณีคนที่มีความผิดไม่ร้ายแรงนะครับ11 คนนี้ที่บอกว่าเยอะเนี่ยคือเป็นชุดของพนักงานสอบสวนนะฮะกรณีที่ผู้กำกับเองก็ปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ก็จะถูกตรวจสอบด้วยเหมือนกันนะครับเพียงแต่ผลการสอบสวนชุดใหม่ครับของคณะตรวจสอบชุดใหม่ที่วันนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาได้จัดแถลงข่าวจะเห็นบรรยากาศนะครับมีแผนผังเยอะมากคือวันนี้เนี่ยเขาแทบจะอุทิศเวลา 45 นาทีแรกถึงประมาณเกือบ 60 นาทีแรกในการลำดับเหตุการณ์ไล่เรียงตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุคดีอุบัติเหตุนี้นะครับเขาตำรวจเนี่ยบอกว่าพลาดไม่ได้จะมาข้ามขั้นตอนถามแทรกไม่ได้ต้องเห็นภาพรวมก่อนนะครับสุดท้ายแล้วภาพรวมที่ว่าเนี่ยมีข้อสรุปออกมาอย่างนี้ครับคุณผู้ชม ทางตำรวจแถลงว่าพบตำรวจที่บกพร่องต่อหน้าที่เพิ่มเติมอีก3นายนะครับแล้วก็มีการพบข้อบกพร่องเพิ่มเติมขึ้นด้วยเดี๋ยวมาย้อนดูก่อนนะฮะคือตั้งแต่ระดับรองผู้บัญชาการไปจนถึงระดับผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อพนักงานสอบสวนถูกตรวจสอบในกรณีนี้นะครับข้อบกพร่องที่พบเพิ่มเติมวันนี้ตั้งแต่ไม่ตรวจปัสสาวะเพื่อตรวจหาสารเสพติดทันทีตั้งแต่ได้ตัวผู้ก่อเหตุคือขยายความเพิ่มเติมวันนั้นได้ตัวคุณบอสอยู่วิทยามาตั้งแต่ช่วงประมาณ 9:10 น. 9 โมงเช้านะครับหลังจากเกิดเหตุตอนเช้ามืด 9:10 น.ได้ตัวมาก็ยังไม่ได้ตรวจปัสสาวะทันทีมันก็เลยทำให้ ผลเปลี่ยนนะครับซึ่งต้องเสนอผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงโทษทางวินัยครับอีกข้อหนึ่งคือไม่เก็บหลักฐานที่ทำให้การสอบสวนพยานเพิ่มเติมไว้ตามระเบียบคือว่าในชั้นพนักงานอัยการเนี่ยเขาสั่งสอบเพิ่มเติมฮะ แล้วพอสอบเสร็จปุ๊บตำรวจก็ส่งตัวจริงไปให้โดยที่อาจจะไม่ได้ถ่ายเอกสารไว้คุณณัฐาคือไม่ได้เก็บสำเนาไว้ไม่ได้ส่งสำเนาเก็บตัวจริง ไม่มีอะไรอยู่ในมืออันนี้ก็เป็นความผิดพลาดหนึ่งมีออกรายงานให้ไม่ตรงกับรายงานที่ปรากฏด้วยนะครับไม่ออกหมายจับตามคำสั่งพนักงานอัยการคือพอรวมเข้ากับความผิดชุดเดิมครับคุณผู้ชมตรวจสอบทำให้การบกพร่อง ขณะปฏิบัติหน้าที่ที่พบมีมากกว่า10รายการนะครับแล้วก็ยังต้องรวมของการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเพิ่มเติมที่จะมีขึ้นนับจากนี้ด้วยครับ
แต่มันอาจจะ3เนี่ยอาจจะ ผมมาดูแล้วมันน้อยไปอาจจะเพิ่มอีกนะเพราะว่าในช่วง คือ เราพบการกระทำความผิด เป็นช่วงเวลา นะที่บกพร่องเป็นช่วงเวลา คือเราเอาหมดทำผิดวินัยทำไม่เคร่งครัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะมีเพิ่มมากกว่า3เพราะว่าผมจะปปช.ชี้มาเมื่อไหร่ จบหลังจากปปช.ชี้แล้ว มันถ้าการทำความผิดในช่วงนี้ก็ต้องโดนเพิ่มเติมครับ
เรื่องความเร็วรถนี่ถูกจับตามองกันมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะคุณอรชัยและในการแถลงวันนี้ก็มีประเด็นนี้เพิ่มเติมผุดขึ้นมาใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นปัจจัยสำคัญนะครับมันเป็นปัจจัยที่ทำให้คุณบอสอยู่วิทยาเนี่ยพ้นจากความผิดในข้อหาขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดหรือว่าขับรถโดยประมาทนะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายมีการระบุไว้ในแถลงข่าวนะครับว่าได้สอบคนกลางเพิ่มเป็นคนกลางที่ไม่ได้เปิดเผยชื่อนะครับทางตำรวจไม่ได้เปิดเผยชื่อสอบพนักงานกองพิสูจน์หลักฐานเพิ่มเติมสอบถึงวิธีการคำนวณเพิ่มเติมสอบผู้เชี่ยวชาญด้านอาจจะเป็นด้านคณิตศาสตร์หรือว่าฟิสิกส์เพิ่มเติมนะครับได้ผลลัพธ์ที่มันเหมือนจะตอกย้ำกระแสวิพากษ์วิจารณ์ก่อนหน้านี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพาย้อนกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะทบทวนความเร็วเรื่องของรถยนต์ของคุณบอสนะครับช่วงแรกที่ทีมพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุครับคุณผู้ชมตอนนั้นมีทีมพิสูจน์หลักฐานของตำรวจกับทีมของผู้เชี่ยวชาญนักคณิตศาสตร์นักฟิสิกส์ลงไป2กลุ่มคำนวณความเร็วได้ใกล้เคียงกันครับที่ประมาณ177กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านคุ้นเคยกับตัวเลขนี้177กิโลเมตรต่อชั่วโมง อีก1ชุดความเร็วคือมีการปรับแก้ความเร็วใหม่ภายหลังนะครับได้ผลลัพธ์จากการคำนวณครั้งใหม่ครั้งนี้ไม่เกิน80กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับคือถ้าไม่เกิน80เนี่ยมันยังอยู่ในความเร็วที่กรอบของกฎหมายกำหนดไว้ห้ามเกิน80กิโลเมตรต่อชั่วโมงในกรุงเทพนะครับเพราะฉะนั้นเลยเป็นปัจจัยที่ทำให้คุณบอสพ้นจากข้อกล่าวหาขับรถเร็วขับรถโดยประมาททีนี้เป็นปัจจัยที่สำคัญมากนะครับคือวันนี้เนี่ยพอพลิกกลับมาผลการสอบสวนที่ตำรวจแถลงดูเหมือนว่าจะพลิกกลับมาอีกข้างหนึ่งความเร็วที่ปรากฏที่ถูกแถลงข่าวในวันนี้น่าจะตรงใจกับที่หลายคนคาดเดาไว้ครับ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ย คณะกรรมการเรียกมาสอบนะครับ เราเชื่อความเร็วที่ วันนี้เราสอบผู้เชี่ยวชาญเพิ่มเติม เราสอบผู้เชี่ยวชาญคนกลางเพิ่มเติม นะครับ เราสอบ พนักงานกองพิสูจน์หลักฐานเพิ่มเติมนะครับ เราสอบ จนกระทั่งวิธีการคำนวณ ทุกอย่างนะครับ ปรากฏออกมาว่า พนักงานสอบสวน ชุดตรวจสอบข้อเท็จจริง เชื่อว่า ความเร็วที่ถูกต้องควรจะเป็น177ครับและหรือมากกว่า80ครับ เราสอบผู้เชี่ยวชาญอื่นเพิ่มเติมด้วยแล้ว ถึงแม้จะเป็นใช้วิธีการคำนวณ ที่มีลักษณะ เหมือน ไม่เกิน 80 ผมไม่อยากเอ่ยชื่อนะครับไม่เกิน 80 แต่ ก็ได้ผลที่เกิน100เกินกว่า 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนกัน อยู่ที่ 124 กิโลเมตรต่อ1ชั่วโมงซึ่งมันก็เป็นความผิดอยู่ดีครับ
อย่างที่คุณอุรชัยบอกไว้นะคะว่าน่าจะเป็นผลการตรวจสอบของตำรวจที่ถูกใจหลายๆคนที่ติดตามความคืบหน้าคดีนี้อยู่นะคะต่างกันมากอย่างความเร็วไม่เกิน
ครับ ครับ
80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกับ
อืม
177 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
ครับ
ผลออกมาแบบนี้เนี่ยก็น่าจะเขย่ากระทบกับการทำงานทั้งกระบวนการของตำรวจอยู่พอสมควรนะคะ
ครับเพราะว่ามันมีการพลิกไปพลิกมาเนี่ยนะครับแล้วก็ สังคมก็อาจจะสงสัยจากภาพหลักฐานภาพวงจรปิดว่ารถวิ่งเร็วขนาดนี้ทำไมถึงคำนวณความเร็วได้น้อยกว่า 80 นะครับเป็นแค่การคาดเดาว่ามันน่าจะมากกว่าสุดท้ายแล้ววันนี้ผลการแถลงข่าวการตรวจสอบซ้ำอีกครั้งหนึ่งของทางตำรวจก็พบว่ามันไม่น่าจะต่ำกว่า 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมที่สำคัญความพลิกไปพลิกมาในคดีนี้นี่แหละครับที่ทำให้พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตัดสินใจครับในงานกฎหมายมีหนังสือคำสั่งรับหน้าที่กำกับดูแลงานบริหารราชการในงานกฎหมายและคดีด้วยตัวเองโดยมีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอีก5คนช่วยกำกับดูแลนะครับคือในกรณีนี้ออกข้อกำชับการสอบสวนและการทำความคิดเห็นในคดีอาญาไปยังทุกหน่วยทั่วประเทศนะครับให้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1-9 ควบคุมตรวจสอบให้คำปรึกษาทำความเห็นชอบหรือว่าเห็นแย้งในคดีอาญาตามที่เห็นสมควรนะครับซึ่งก็คือ เหมือนกับว่าสั่งให้ลงไปเกาะติด ไปใกล้ชิดกับทางคดีที่มีความสำคัญที่ประชาชนให้ความสนใจมากขึ้นเหนียวแน่นมากขึ้นแล้วก็อาจจะเพิ่มความเข้มข้นมากขึ้นนะครับ
ค่ะก็เป็นผลความคืบหน้าจากการตรวจสอบของอย่างน้อย 3 วงทำงานในเรื่องนี้นะคะก็คงจะต้องดูว่าที่สุดแล้วที่ตั้งขึ้นมาทั้งหมด
ครับ ครับ
4 คณะเนี่ยจะมีผลออกมาอย่างไรค่ะ
ครับ
ขอบคุณคุณอุรชัยมากค่ะ
ขอบคุณครับ